ยาสเตียรอยด์คือยาอะไร ทำไมเราชอบใส่ไปในสมุนไพร ยาต้มยาหม้อ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูครับ ยาแก้ปวดกลุ่มสเตียรอยด์มักจะกล่าวขานว่าเป็นยาครอบจักรวาล ยารักษาสารพัดโรค โดยยานี้มีต้นกำเนิดมาจากการสังเคราะห์ฮอร์โมนเพศในช่วงปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ แล้วก็ในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ได้มีรายงานว่ามันสามารถแก้ปวดตามข้อได้ จึงมีการศึกษาเพิ่มเติมและพัฒนาต่อเนื่องจนเป็นยาสเตียรอยด์ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ายาสเตียรอยด์แก้ปวดแก้อักเสบได้อย่างไร ผมจะพามาดูว่าการอักเสบของคนเรามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ภาพที่ทุกคนเห็นเป็นภาพกระบวนการการอักเสบของร่างกายเรา เวลาเราบาดเจ็บก็จะเกิดการอักเสบ แล้วก็เกิดอาการปวด จากภาพปลายทางจะเป็นการสร้างสารการอักเสบ ถ้าเราลดสารการอักเสบได้ ก็จะมีการอักเสบน้อยลง เราก็จะรู้สึกปวดน้อยลง ดังนั้นจึงมีการนำยาสเตียรอยด์ไปใส่ในยาต่างๆ อย่างเช่น ยาชุด ยาต้ม ยาหม้อ ยาลูกกลอน ยาสมุนไพรต่างๆ แต่นอกจากปลายทางที่เป็นการสร้างสารการอักเสบแล้ว มันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องอื่นๆด้วย อย่างเช่น การแข็งตัวของเลือด เยื่อเมือกในกระเพาะ ปริมาณเลือดไปเลี้ยงที่ไต ถ้าเราใช้สเตียรอยด์ เราสามารถลดการอักเสบ ลดอาการปวดได้ก็จริง แต่มันก็จะลดการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดออกง่ายขึ้น เยื่อเมือกในกระเพาะทำให้เยื่อเมือกในกระเพาะน้อยลง และเลือดไปเลี้ยงที่ไตก็จะทำให้เลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยลง มีผลให้ไตเสื่อมไตวายในอนาคตได้นะครับ นอกจากนี้หากมีการใช้สเตียรอยด์ในปริมาณที่มากแล้วก็นาน จะทำให้ปริมาณสเตียรอยด์ในร่างกายสูง เกิดอาการบวมน้ำ เราจะเรียกว่า moon face เป็นหน้ากลม หลังเป็นหนอก เราจะเรียกว่า buffalo hump แล้วก็จะมีอาการผิวบาง กระดูกพรุน แล้วยิ่งเรากินสเตียรอยด์เข้าไปมากๆ สเตียรอยด์จะเข้าไปแทนที่ฮอร์โมนที่ผลิตจากต่อมหมวกไต โดยปกติต่อมหมวกไตจะผลิตฮอร์โมนชื่อว่า มิเนโรคอร์ติคอยด์ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมเกี่ยวกับแร่ธาตุสารละลายต่างๆในเลือด และฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียด เมื่อกินสเตียรอยด์เข้าไปมากๆแล้ว ต่อมหมวกไตก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ มีฮอร์โมนมากแล้ว ไม่จำเป็นต้องทำงานก็ได้ ก็ขี้เกียจทำงาน แล้วก็ฝ่อไปในที่สุด แล้วอยู่มาวันหนึ่ง ถ้าเราหยุดยาสเตียรอยด์ไป ต่อมหมวกไตที่เคยผลิตฮอร์โมนมิเนโรคอร์ติคอยด์แล้วก็คอร์ติซอล ก็จะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเหล่านี้ได้ เพราะว่ามันฝ่อไปเรียบร้อย มันขี้เกียจทำงานไปเรียบร้อยแล้ว จะทำให้เราเกิดอาการที่เราจะเรียกทางการแพทย์ว่า adrenal insufficiency หรือว่าต่อมหมวกไตบกพร่อง เป็นผลให้แร่ธาตุในเลือดผิดปกติได้ สรุปก็คือยาสเตียรอยด์มีผลดีในแค่ระยะสั้นๆ แต่ถ้าหากใช้ในระยะเวลานานแล้ว ก็จะมีผลต่อไต กระเพาะอาหาร กระดูก ผิวหนัง หรือว่าต่อมหมวกไตได้ แบบนี้ทุกคนน่าจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่า ยานี้มีประโยชน์ แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีผิดปริมาณ หรือว่าใช้เวลานานๆ ก็จะมีโทษเหมือนกัน เช่นเดียวกับยาตัวอื่นๆนะครับ ถ้าเราใช้ถูกใช้ในปริมาณที่เหมาะสม มันก็จะเป็นยาวิเศษได้เลย แต่ถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากเกิน มันก็จะกลายเป็นยาพิษได้ ดังนั้นก่อนจะใช้ยาต้องปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทุกครั้งครับ ถ้าชอบเนื้อหาดีๆมีสาระก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ